สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมภ์กันเลยนะครับเป็นไพ่ของ King of Wands เข้ามานะครับดูเหมือนกับใครหลายคนเนี่ยถูกคนรักที่ถูกทำร้ายมานะครับด้วยการที่เขาอาจจะเป็นไฟอ่ะเคยเจอสิ่งที่เขาต้องการในเลือกสิ่งเหล่านั้นนะครับทำเหมือนกับคนที่ไม่แคร์เราเลยว่าเราจะเจ็บหรือเปล่า ใช้พลังงานของพระราชาถือไม้เท้าหรือ King of Wands เนี่ยทำนายว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์หลายท่านช่วงนี้อาจจะคิดถึงตัวเองอาจจะใช้อารมณ์นะครับในการทะเลาะกันในการไม่เข้าใจกันหรือการที่เหมือนกับทำเหมือนคนไม่เคยรักทำเหมือนคนที่ไม่รู้จักกันนะครับกับสิ่งที่ถือไม้เท้า กับสิ่งที่สร้างกันมากับสิ่งที่เคยมีสิ่งดีๆเคยมีความจริงใจเคยมีความรักต่อกันมานั่นเองซึ่งหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับเกิดคำถามว่าก้าวไม้เท้าครับแอบถามเนี่ยจะรู้สึกเขาว่าคิดถึงรักน้อยใจในส่วนลึกอะรู้ไหมว่าความรู้สึกอะอยากจะถามเขาว่าเขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่าเขารักเราบ้างหรือเปล่าเขารู้ถึงเราบ้างหรือเปล่ากับสิ่งที่เป็นผ่านมา ฉันไพ่พลังงานของไพ่เก้าไม้เท้าหรือ Knight of Wands เนี้ยชาวราศีกุมภ์อาจจะรู้สึกเหมือนกับแอบข่มอารมณ์น้อยใจในส่วนลึกอะรู้ไหมว่าเรารู้สึกนะครับกับเรื่องราวที่ผ่านมากับความรักความคิดถึงนะครับเราเหมือนกับรู้สึกว่าอยากจะถามเขาเหมือนกันว่าปัญหาความรู้สึกสิ่งดีๆต่างๆที่มีต่อกันเนี่ยก้าวไม้เท้าตกลงยังรักกันอยู่หรือเปล่าตกลงเราเป็นอะไรกันนะเพราะเหมือนกับไพ่เก้าไม้เท้ากับ King of Wands นะครับเหมือนกับการที่เวลาทำร้ายกันเนี่ยทำไมทำเหมือนกับคนไม่เคยรักทำไมเหมือนกับไม่เคยรู้จักทำไมเหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้สึกถึงกับกันเลยอะ พลังงานเหล่านี้ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคุณรู้สึกว่ารักเขาคิดถึงเขาอยากให้เขาเข้าใจอยากให้เขารู้สึกอยากจะถามเขาอยากให้เขาตอบว่าตกลงเราเป็นอะไรกัน พลังงานไพ่ใบที่3เป็นไพ่ของ Eight of Pentacles กับ1เหรียญเข้ามาครับเห็นภาพของการที่ชาวราศีกุมภ์ท่านเริ่มหยิบก้อนหินเริ่มหยิบเหรียญออกมาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่ากับชีวิตที่เคยเหลวแหลก เคยถูกทำร้ายเคยมองว่าเราเนี่ยนะครับเจ็บปวดคิดถึงเฝ้ารอคำตอบเหล่านั้น จนเกิดพลังงานหนึ่งเหรียญหมายความว่าเราคงรู้สึกเหมือนการเคยช่วยเหลือกันเคยสร้างสิ่งดีๆหลายคนมีครอบครัวมีบุตรแต่งงานเลยรู้สึกเหมือนกับอยากจะบอกเขาแหละครับว่าคนรักของคุณเนี่ย ยังเห็นคุณค่าอยากจะรักษากันอยู่หรือเปล่ายังอยากจะรักกันอยู่หรือเปล่ายังอยากจะเป็นแฟนกันอยู่หรือเปล่าเพราะเหมือนกับเราทำสิ่งนี้ร่วมกันมาเยอะสร้างสิ่งดีด้วยกันมาเยอะ เวลาหนึ่งเหรียญกับเก้าไม้เท้าหมายความว่าเวลาเราเลิกกันเวลาเราเกิดปัญหาเวลาใครถามเนี่ยเราควรจะบอกเขาไหมว่าเรายังรักกันมากแค่ไหนเราเคยเจอกันมากแค่ไหนหรือตกลงเราเป็นอะไรกันนะ ฉันไพ่หนึ่งเหรียญหรือ Eight of Pentacles ทำนายว่าชาวราศีกุมภ์ท่านอาจจะเลือกที่จะไปโฟกัสสิ่งที่มีคุณค่ากับตัวเองมากขึ้นเริ่มเก็บเกี่ยวสิ่งที่เคยเจ็บเคยทรมานเคยอดทนเนี่ย เห็นไหมมือจับเหรียญน่ะเริ่มกลับมาเหนื่อยกลับมาสู้เพื่อตัวเราเองกลับมาสู้เพื่อความรักกลับมาต่อสู้เพื่อให้เขาเนี่ย ได้ยินเสียงหัวใจเข้าใจความรู้สึกของเราหรือตอบคำถามเราหรือกลับมาทำดีได้แล้วนะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาคืนดีได้แล้วนะ เพราะพลังงานไพ่ใบที่4ครับ8ดาบหรือ Eight of Swords หลายคนคงรู้สึกเหมือนกับ ไม่อยากสูญเสียคนรักไปอ่ะ ผมเลยนะว่าชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยที่คุณยังไม่ไปไหนหรือคุณยังรักหรือเจ็บเนี่ยก็เพราะอยากจะรู้คำตอบว่าเรารักกันมาตลอด เรามีการ support ทำหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันหลายคนจะมีการสร้างบ้านทำธุรกิจกับคนรักร่วมลงทุนกับคนรักช่วยเหลือเกื้อกูลกับคนรักดูแลช่วยเหลือ support กันมา สิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นไพ่8ดาบหมายความว่าคุณคงเจ็บเสียใจกับสิ่งที่เขาทำกับคุณนะ ก็เลยเหมือนกับ8ดาบเลือกที่จะ ยอมเสียยอมเจ็บยอมเจ็บปวดยอมให้เขารู้สึกรู้ตัวว่า1เหรียญ8ดาบที่ทนเจ็บที่ยอมเจ็บเพราะรักและคิดถึงเพราะเฝ้ารออยู่ว่าเขาจะเข้าใจเหมือนเราหรือเปล่าเขาจะคิดถึงและรักเหมือนที่เรารู้สึกบ้างหรือเปล่า ผมเริ่มนะว่าชาวราศีกุมภ์ท่านถ้าเกิดคุณเจ็บคุณเสียใจคุณทุกข์และคุณรู้สึกเหมือนกับตกลงเราเป็นอะไรกันนะครับเขาทำเหมือนคนไม่เคยรู้จักไม่เคยเป็นอะไรกันเลยเนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือเดอะมูนครับ อย่างน้อยความเจ็บความเสียใจที่คุณเจอที่คุณได้รับ จะเห็นไหมน้ำตามันคือคำตอบชาวราศีกุมจะเหมือนกับเดินออกไปดวงจันทร์และ1เหรียญ8ดาบ อย่างน้อยความเจ็บความเสียใจที่คุณได้รับหรือความรู้สึกที่คุณเจ็บปวดหรือเสียใจที่เหมือนกับรู้สึกว่าเขาเหมือนกับไม่เคยเป็นอะไรกับเราเนี่ย นะครับหรือเขาไม่ได้ยอมตอบว่าเราเป็นอะไรกันเนี่ย ไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าคนที่เคยรักเคยทิ้งเคยเสียคุณไปเนี่ยสุดท้ายความเจ็บความเสียใจคุณจะรู้ตัวว่า เราเจ็บเราเสียใจเราจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย นิ่งเฉยวางเฉยร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วเจ็บปวดอกหักเสียใจกับความรู้สึกที่เสียไปจนรู้สึกว่าเราเข้าใจแล้วว่าตกลงเราเป็นอะไรกันเนี่ยเราไม่ได้เป็นอะไรกันเลยเราเป็นแฟนกันเราเป็นคนรักกันแต่ทำเหมือนกับทำร้ายกันแต่ทำเหมือนคนไม่เคยรักกันเลยอ่ะ ฉะนั้นพลังงานของไพ่ The Hanged Man ก็ทำนายว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ย มันทำให้คุณนิ่งเฉยเข้มแข็ง หลายคนก็เลยมีพลังงานของการที่ถ้าเกิดคุณผ่านความเจ็บความเสียใจหรือคุณเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ สุดท้ายความเจ็บความเสียใจที่คุณได้รับเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองออกมาอยู่คนเดียวได้ตัวเอง The Hanged Man กลับมาเข้มแข็งกลับมาอยู่ที่ของเรากลับมาอดทนกับสิ่งที่ตัวเองเป็นกลับมาอยู่แบบ ผ่านพ้นไปอ่ะ ฉะนั้นความเจ็บปวดความเสียใจที่ชาวราศีกุมได้รับมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานที่1เหรียญกับ The Hanged Man ครับ มันจะทำให้เราได้ยืนขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ตื่นรู้มีสติ ผ่านพ้นความเจ็บผ่านพ้นความทุกข์ผ่านพ้นความทรมานแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกลับมาโฟกัส1เหรียญกลับมาทำงานกลับมาหาเงินกลับมารู้สึกเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นกลับมารู้สึกว่าตัวเองต้องหยุดพักได้แล้วกับความเจ็บกับความเสียใจกับความทรมานกับการเฝ้ารอกับการคิดถึงกับการรอคำตอบนั่นเองครับ ใช้มาดูไพ่ของชาวราศีกุมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงของเดือนกรกฎาคมแล้วก็การแนะนำกัน ไพ่ใบแรกครับเป็นไพ่ของ The Chariot เข้ามาครับทำนายวันที่ 15-31 กรกฎาคมแล้วว่าชาวราศีกุมท่านเนี่ยความเจ็บปวดความเสียใจที่คุณได้รับ มันจะหลุดพ้นนะครับ The Chariot ขึ้นมาเลยกับ The Hanged Man 3ใบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณจะผ่านพ้นความเจ็บความเสียใจ อะไรที่มันดีกับเราอะไรที่มันมีคุณค่ากับเราอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตของเราเนี่ย เราจะอยู่กับมันเราจะได้รับสิ่งเหล่านั้นคืนมาถ้ามันเป็นของของเรานะแต่ถ้าไม่ใช่ มันก็จะเสียไปเราก็จะมีชีวิตที่เดินต่อไปเจอสิ่งที่เหมาะสมที่ที่มันเป็นของเราอ่ะ ฉัน The Chariot กับไพ่หนึ่งเหรียญหมายความว่าชาวราศีกุมภ์ท่านจะพบเจอ การสำเร็จการเจอที่ที่เป็นของเราการเจอที่ที่มันเหมาะสมกับเราความรักที่ดีขึ้นการเติบโตความสำเร็จความชนะที่เหมือนกับเห็นคุณค่าตัวเองก้าวกระโดดเรื่องการงานการเงินก้าวกระโดดเรื่องชื่อเสียงเงินทองความรักที่ The Chariot กับหนึ่งหมายความว่าการพบเจอความรักที่อยู่ตรงไหนและมีคุณค่าเนี่ยก็ไปอยู่ตรงนั้นมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางการสร้างครอบครัวความสำเร็จเรื่องของอนาคตการเงินชื่อเสียง ผ่านพ้นความเจ็บผ่านพ้นความเสียใจผ่านพ้นความทุกข์เพราะเหมือนกับคุณเฝ้ารอคำตอบเฝ้ารอความเจ็บเฝ้ารอความเสียใจมานานน่ะจนรู้สึกแล้วว่าคนรักของคุณเนี่ย Four of Cups อะถ้ามันใช่ของของเรายังไงก็กลับมาครับอยู่ที่ว่าคุณจะเอาหรือไม่เอา ชั้น4ถ้วยกับไพ่1เหรียญหมายความว่าคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยเขาอาจจะทำเหมือนกับตกลงเราเป็นอะไรกันน่ะทำเหมือนคนไม่เคยรักทำเหมือนคนที่หลงลืมความรู้สึกดีๆเคยรู้สึกความรักความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันแต่สุดท้ายเขาจะกลับมา4ถ้วย กลับมาหยิบยื่นถ้วยทองให้กับคุณกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีให้กับคุณกลับมาขอคืนดีแต่อยู่ที่ว่าชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ย จะกลับไปต้องการไหมเพราะว่าคุณเดินออกมาไกลแล้วเพราะคุณผ่านพ้นความเจ็บผ่านพ้นความเสียใจไปแล้วอะ มันก็เลยเหมือนกับใครก็ตามที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปยังมีความรู้สึกที่นอกใจหลงผิด โกหกหลอกลวงทำผิดศีลผิดธรรมผิดสัญญาอยู่เนี่ย ส่งคลิปนี้ส่งเพลงนี้ไปหาเขาได้นะว่า ตกลงเราเป็นอะไรกันนะครับ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับเป็นพลังงานของพระราชาถือดาบหรือ King of Swords เข้ามา คนรักของชาวราศีกุมภ์อาจจะมีการใช้อารมณ์นะครับหรือทำอะไรตามที่ตัวเองคิดนะครับโดยที่อาจจะหลงลืมความรู้สึกอาจจะไม่ได้ใช้หัวใจนำทางอ่ะ ฉัน King of Swords อาจจะเป็นคนรักที่เฉยชาเย็นชาทำอะไรโดยที่ไม่ได้ถึงความเจ็บความเสียใจในภายหลังหรือปัญหาในภายหลังครับก็เลยตอบว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปอ่ะ สุดท้ายเขาจะกลับมาในวันที่คุณดีขึ้นจะกลับมาในวันที่คุณผ่านพ้นความเจ็บความทุกข์ฉะนั้นทำตัวเองให้มีคุณค่าอยู่ตรงไหนและมีคุณค่าก็ไปอยู่ตรงนั้นทำตัวเองให้ประสบความรักดีๆสิ่งดีๆความสำเร็จในชีวิตส่วนคำถามต่างๆนานาความคิดถึงความรักเนี่ยไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์หรอกเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาตอบคำถามกลับมาเลือกคุณกลับมาต้องการคุณแล้วคุณจะได้คำตอบว่าตกลงเราเป็นอะไรกันนั่นเองครับถ้ามันใช่ยังไงก็กลับมาถ้ามันคือรักแท้ยังไงก็กลับมาถ้ามันคือของของเรานะแต่ถ้าไม่ใช่อ่ะ King of Swords มันก็จะต้องไปจากเราอยู่ดีไม่ว่าช้าหรือก็ตามต่อให้เรารักแค่ไหนต่อให้เรารอแค่ไหนต่อเราคิดถึงแค่ไหนต่อให้เราเหมือนกับทำดีแค่ไหร่อ่ะ ยังไงเขาก็ไปถ้าเกิดเขาจะไปนะ ฉะนั้นพลังงานของไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา Four of Pentacles ครับ หลายคนบทสรุปดวงชะตาความรักของคุณก็เลยแนะนำแบบนี้ว่าอาจจะมีการตกลงพูดคุยกันอาจจะมีการปรับแก้อาจจะมีการใช้หัวใจนำพาความรู้สึกของคุณสองคนเนี่ยให้ได้คำตอบแล้วกันกับความรู้สึกที่จะกลับมารักจะกลับมาเห็นคุณค่าจะกลับมาคืนดีกันจะกลับมาตอบคำถามเป็นแฟนกันหรือสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีกุมภ์หลายๆท่านว่า dedication ครับการอุทิศส่วนกุศลอันอุทิศความรู้สึกการใช้ความรู้สึกไปให้กับคนที่คุณรักส่งผ่านทำคลิปนี้ส่งผ่านคำทำนายนี้หรือส่งผ่านจิตวิญญาณส่งผ่านความรู้สึกส่งผ่านสื่อที่คุณอยากส่งไปหาเขาก็ได้นะ เขาจะรับรู้ความรู้สึกของคุณเขาจะได้เข้าใจว่าเรารักกันมากแค่ไหนเกินกว่าที่จะเสียกันไปนะครับนั่นเอง ขอบคุณชาวราศีกุมภ์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ